สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับ กับเรื่องสยอง ยี่สิบสอง น.นะครับ สำหรับวันนี้นะครับ มาติดตามเรื่องพรานเชิดกันต่อเลยนะครับ หลังจากที่คณะของพรานเชิด และอาจารย์จามอนนะครับ ได้มาถึงน้ำตก ก็ได้พากันลงเล่นน้ำอย่างสนุกสนาน เล่นน้ำกันเพลินจนถึงตอนเย็น ช่วงพลบค่ำ ชาวคณะนำโดยแอน ได้เอ่ยความคิดขึ้นว่า
อาจารย์คะ ที่นี่สวยมากๆเลย คืนนี้เราน่าจะตั้งแคมป์ที่นี่สักคืน เราจะได้เห็นพระอาทิตย์ขึ้นที่น้ำตก มันคงไม่เสียเวลานะคะ อาจารย์ที่จะเข้าป่ากันต่อไป
อืม อายก็เห็นด้วย อาย แต่ว่าอายจะต้องไปถามความคิดเห็นเชิดก่อน
ได้ค่ะอาจารย์ หนูรออยู่นะคะ
โอเค โอเค let's go ซึ่งทุกคนก็เห็นด้วย แต่ทุกคนต้องไปคุยกับเชิดก่อน จึงยกหน้าที่นี้ให้มิสเตอร์จามอน มิสเตอร์จามอนจึงเดินไปหาพรานเชิด เพื่อขออนุญาตตั้งแคมป์ มิสเตอร์เชิด อายว่าอายมีความคิดที่จะตั้งแคมป์ที่นี่ ตอนเช้าน่าจะสวยดี และชาวคณะก็อยากตั้งแคมป์ที่นี่กันทุกคน เราจะสามารถตั้งแคมป์ที่นี่นอนบนพื้นนี่ได้ไหม อายเบื่อเต็มทีแล้วนอนบนแพ น่าจะได้ครับ ก็เดี๋ยวผมจัดแจงอาหารเรื่องอาหารแล้วกัน เดี๋ยวไปหาปลาแถวนี้เอา แล้วเดี๋ยวเราก่อกองไฟตั้งแคมป์กัน คืนนี้เป็นคืนเดือนหงายไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะครับ เอาทำเลที่ตั้งตรง ตรงตรงนี้แล้วกันนะครับนะมันโล่งๆดี โอ้ดีเลย อย่างนั้นไอไปบอกสาวๆก่อน สาวๆน่าจะดีใจกันมากเลย ทุกคนมีข่าวดีจะบอก เชิดตกลงให้เราตั้งแคมป์ที่นี่ได้ ทุกคนเตรียมตัวกันเลยเลย จากนั้นชาวคณะก็กุลีกุจอ จัดแจงที่ตั้งแคมป์กันเป็นการใหญ่ เมื่อจัดแจงที่พักเสร็จสรรพแล้ว ทุกคนต่างพากันแคมปิ้ง ปิ้งย่าง ดื่มด่ำกับบรรยากาศ แต่หารู้ไม่มีสายตาอีกนับสิบคู่ คอยจับจ้องมองดูจากราวป่า ต่างสวนเสเฮฮาตามประสาคนเมืองเข้าป่า ทุกคนพากันชวนเชิดดื่ม แต่เชิดปฏิเสธ เพราะว่าเขามีหน้าที่ต้องดูแลรักษาความปลอดภัยให้ทุกคน เพราะฉะนั้นจึงไม่สามารถจะดื่มได้ เขาจึงปฏิเสธทุกคนไป ทุกคนสนุกสนานจนดึก จึงแยกย้ายกันเข้าไปนอน เชิดสั่งให้ทุกคนนอนในเต็นท์ห้ามเอาเท้าออกมานอกเต็นท์เป็นอันขาด เพราะอาจจะมีสัตว์ร้ายมาทำร้ายได้ ไม่ว่างูเงี้ยวเขี้ยวขอ สัตว์ร้ายอื่นๆ ส่วนถ้าใครรู้สึกอยากจะเข้าห้องน้ำกลางดึก ให้เรียกเขาไปเป็นเพื่อน ทุกคนพยักหน้ารับคำ แอนดูท่าว่าจะเมาหนักมากจึงขอตัวไปนอนเป็นคนแรก แล้วก็คนอื่นๆทยอยตามไปเรื่อยๆ จนหมด เหลือแต่พรานเชิดกับจิตเพียงสองคนที่นั่งเฝ้ายาม เชิดบอกจิตว่าไปนอนเถอะ เดี๋ยวผมอยู่เอง เดี๋ยวค่อยมาผลัดเวรตอนใกล้รุ่ง จิตซึ่งง่วงหนักมากอยู่แล้ว ก็รีบรับคำและเข้านอนโดยไวทันที หลับไปโดยง่ายดายตามประสาลูกป่า เชิดนั่งเฝ้ายามอยู่คนเดียว โดยนั่งหลับนกไปเรื่อยๆ ทันทีทันใดนั้น เชิดได้ยินเสียงย่องกริบมาจากราวป่า บริเวณใกล้กับแคมป์ เชิดจึงเดินออกไปดู ทันใดนั้น เชิดก็ได้เห็นคนกึ่งมนุษย์ มีรูปร่างผอม พุงป่อง ผิวคล้ำ ผมรุงรัง จมูกบี้แบน ในตากลมโตเป็นสีแดง เชิดจึงคิดในใจ นี่ถ้ายิงไล่ไปสักนัดสองนัด ก็คงจะไปกันหมด แต่มันจะทำให้ป่าแตกซะ และตอนเช้าจะไม่มีสัตว์ตัวใดมาให้คณะได้ชมเลย จึงตัดสินใจใช้คาถากำราบพวกมัน ยะนีทะภูตานิ สมาคตานิ ภุมมานิ วายานิวะ อันตะลิเข สัพเพวะภูตา สุขานาภวันตุ อโถปิ สักกัจจะ สุนันตุ ภาสิตัง เชิดเดินกลับมายังเต็นท์ มิสเตอร์จามอนได้เอ่ยถามขึ้นว่า ตัวอะไรพรานเชิด เชิดจึงตอบกลับไปว่า อ๋อ ไม่มีอะไรหรอกครับ แค่ค่างแก่ๆเอง อ้ออ้ออ้อ ที่ชาวบ้านเขาเรียกว่าโป่งค่างใช่ไหม ใช่แล้วครับ เชิดก็พลันนึกในใจว่า เอ อีตาอาจารย์คนนี้ นอนไวใช้ได้เลยทีเดียว อาจจะรู้สึกตัวพร้อมๆกับเขาเลยก็ได้ พอรุ่งสาง ตามที่เชิดได้คาดไว้เลย บรรดาสรรพสัตว์น้อยใหญ่ สิงสาราสัตว์ จัตุรบาททั้งหลาย ได้ออกมาหากิน ตามวิธีของมัน เป็นที่เพลินตาเพลินใจของชาวคณะยิ่งนัก